ที่สหรัฐพบผู้อพยพจำนวนมากเสียชีวิตในตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ
I don't hear anything. Do you?
รถของตำรวจและเจ้าหน้าที่จอดปิดล้อมรถบรรทุก สิบแปด ล้อที่พบร่างผู้เสียชีวิต สี่สิบหก คน ซึ่งคาดว่าเป็นผู้อพยพในตู้คอนเทนเนอร์ของรถและบริเวณใกล้เคียงกับรถบรรทุกที่เมืองซานอันโตนิโอ รัฐเท็กซัส ของสหรัฐ เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นระบุว่าพบผู้รอดชีวิต สิบหก คน ซึ่งถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว โดยในจำนวนนี้ สิบสอง คนมีอาการป่วย เนื่องจากความร้อนและขาดน้ำ ขณะที่ตำรวจระบุว่าผู้ที่อยู่ในรถบรรทุกเป็นส่วนหนึ่งของการลักลอบขนผู้อพยพเข้าประเทศ โดยกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิจะสอบสวนเรื่องนี้ต่อไป ภาพจากกล้องวงจรปิดในท่าเรือของจอร์แดนเผยให้เห็นกลุ่มแก๊สคลอรีนกระจายตัวปกคลุมเรือทั้งลำ หลังถังบรรจุแก๊สขนาดใหญ่ร่วงลงมาใส่ตัวเรือ ส่งผลให้คนที่อยู่ใกล้เคียงวิ่งหนีออกจากที่เกิดเหตุ สื่อของรัฐบาลจอร์แดนรายงานว่าเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สิบสาม คน บาดเจ็บอีกกว่า สองร้อยห้าสิบ คน โดยอย่างน้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คนรับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลด้วยอาการถูกพิษจากสารเคมี และมีจำนวนหนึ่งที่อาการสาหัส เจ้าหน้าที่ของท่าเรือเปิดเผยว่าลวดสลิงที่ใช้ยกถังบรรจุคลอรีนขาดจึงทำให้ถังร่วงลงมา สะพานข้ามแม่น้ำในเมืองอิเนโบลูทางตอนเหนือของตุรกีถูกกระแสน้ำเชี่ยวกรากพัดจนหักเป็นสองท่อน ซึ่งเป็นผลจากฝนที่ตกหนักในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา จนทำให้กระแสน้ำในแม่น้ำไหลเชี่ยวกรากและระดับน้ำเพิ่มสูง จนเอ่อล้นทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในหลายจังหวัด ขณะที่หน่วยงานด้านเหตุฉุกเฉินและภัยพิบัติของตุรกีระบุว่าได้ระดมเจ้าหน้าที่มากกว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบ คนเข้าประจำการใน หก จังหวัดที่ถูกกระทบ และอพยพผู้ประสบภัยออกจากพื้นที่แล้ว สองร้อยสามสิบห้า คน จาก สาม จังหวัด รัฐบาลญี่ปุ่นแถลงการขอความร่วมมือจากประชาชนในกรุงโตเกียวและพื้นที่โดยรอบให้ใช้ไฟฟ้าน้อยลง พร้อมเตือนว่ากระแสไฟฟ้าอาจจะมีไม่พอจ่าย และอาจจะเกิดวิกฤตด้านพลังงาน เนื่องจากประเทศกำลังเผชิญกับคลื่นความร้อนที่ทำให้อุณหภูมิที่พุ่งสูงอย่างต่อเนื่อง โดยพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของกรุงโตเกียวมีอุณหภูมิสูงสุดวัดได้ สี่สิบจุดสอง องศาเซลเซียส ส่งผลให้เดือนนี้กลายเป็นเดือนมิถุนายนที่ร้อนที่สุดในรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปี ทางรัฐบาลขอให้ประชาชนดับไฟที่ไม่จำเป็นเป็นเวลา สาม ชั่วโมง ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น แต่ใช้เครื่องปรับอากาศได้ตามความเหมาะสมเพื่อคลายความร้อน